อ้อยน่ะ
ปลาไหลปลาอ้อย
ไร่อ้อย
ปลาไหลอ้อย เราก็
ไอ้ ไอ้ฮะเนาะ
เจ้าไม้เนาะ เจ้าไม้ลูก เจ้ามากราบเจ้าไม้เนาะ เจ้าไม้ลูก เจ้าไม้ลูก เจ้ามากราบไหว้บูชาขออนุญาตถ่ายเนาะ ถ่ายน้ำนี่หักกันแก่นี่ นี่ก็โพล่ะ ก็สีก็ก็ตันอ่ะลูก สีก็ตันนี่อายุสักกระเด็นเลย สีก็ตันนี่อายุสักกระเด็นเลยนี่ ร้อยปีถึงเหรอ
อ่า
อ๋อ
ต้นมันจะเฟ่
เก้าอยู่บนนู่น
เออแล้วหักลงมาลงมายังหนึ่งดินแล้วตัวนี้มันลวดหัก
อ๋อนี่หักของต้น
นี่หักกะ
เออ
อ๋อ
ต้นมันจะเฟ่
เก้าอยู่บนนู่น
เออแล้วหักลงมาลงมายังหนึ่งดินแล้ว
อ๋อ
หักกันไหม
แปลกเนาะหักกันนี่ หักกัน
อืม
หักกันแจ๊ โอ้ เก้าอยู่นี่ สูงนี่ประมาณสักแบบนี้ลุง
นี่
ก็ โอ้ เก้าอยู่นี่ สูงนี่ประมาณสักแบบนี้ลุง
นี่
ก็ตัน สาวไม่เตะป่ะ ทีวีลูกหลานไม่ตื่นเต้าเขาจะไม่เอาอะ
หลายอย่าง หลายที่ หลายที่
สองคนโอ้
ที่เริ่มกี่วันเนี่ย
ไปขายแป้งบริเวณแถวนี้
สองเส้นเนี่ยจากที่บ้านมันมาถึงนี่นะสองเส้นนี่ บ้านสี่นั่น
บ้านสี่ โอ้แป้งกันเนาะ
นี่แหละ
แล้วเปิดออกได้ออกมาเนี่ย
ออกห้องก็ได้
อ๋อ อ๋อยาวปุ่น
เออ
เอาไปที่แดงสว่างเนาะ
แผล
ฮะ
แผลเป็นวัดหัวได้ของเด็กหัว ได้ยินว่า
เป็นประมาณสี่สิบปี มันตื่นลุงมัน ความหมูหลัง
ความหมูนี่ แม่ติดความหมู สวนเนี่ยอย่างนั้นคือพักนี่ น้ำตามันแห้งอยู่แล้ว
ก็ตาดีประมาณกี่เมตรวะ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าแล้วก็ตัวสีละ
เอาผีเอากันถ้าเอาเหมาผีมัน
มันจะมีแกนหลัก
ผมล็อกเก้ามันออกบนมันหนาตีตะกอนเก้าตานมันจะออกที่เป็นกาบเลยก็นกมันมาขี้ใส่กาบ แล้วก็เลยออกบนออกแล้วนี่ไงเขาจะเขาหักย้อนลงย้อนลงมาถึงดินเลยก็ถึงดินปุ๊บตัวนี้ก็เลยกลายเป็นต้นมาละเพราะว่าพอได้ดูด
อ๋อ
อาหารละไปเลี้ยงต้นบนก็เลยใหญ่เป็นต้นไปเหี่ย
กอดกันเนี่ย
เออกอดกันจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือหากของมัน
อืม
อายุประมาณเท่าใดแล้วครับ
ต้นอย่างกับต้นอย่างนี้ลุง
นี่
สองต้นนี่
ต้นตาล
ต้นตาล
อ่า
ตาลกับต้นต้นสีน่ะ
ต้นโพ
ต้นโพ
อ่า
ต้นโพ
ต้นโพนี่มีสองอย่าง
อืม
อันนี้โพ
นี่โพอย่าง
อันนี้โพแต่กัน
โพแต่
นั่นน่ะโพต้นโพแต่แต่ต้นโพที่อยู่วัดนั่นนะเออเนี่ย
นี่นะ
แล้วมันมีโพผมอย่างหนึ่งใบผมอย่างมันคนละอย่าง
อายุประมาณเท่าใดครับลุง
ก็ประมาณได้ประมาณสักสี่สิบปี
ลุงขอกล้องนี่ นี่นะ
พ่อตะกอนหนุ่มนี่มันเป็นล้อมเนาะ
อ๋อ
ล้อมแล้วก็ ก่อนนี่เป็นล้อเลี้ยงควายแล้วบนมาเบิกนานี่เหลือห้ามเป็นเอาข้าวตาลมาปลูกนี่เจ้าที่อยู่เป็นพูดนะ
แล้วเดิมทีที่นี่เป็นอย่างวะ
ไหน
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นพวกอ่ะ
เป็นพวกละ
อ่า
อันนี้มาอยู่เขตพื้นที่น้ำบ้านอย่างลุง
หมูห้ากะไรอ้อยหมูมันเรากะ
อำเภอ
แม่ใจ
จังหวัด
พะเยา
พะเยาเนาะ
อ่า